สบายดีสวัสดีพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวจะพูดละ
คือเก่าคือเดิมพี่น้องหาแมงแคงเนาะ หาแมงแคงไปกินเที่ยง
จากตีนกูไงเนี่ย
ไม่ยัง โธ่ แมงแคงจับตีน <laughs> วันนี้กับบรรยากาศกะ ครึ้มอยู่แต่ฮ้อนฮ้อน สิได้อยู่บ่มื้อนั้นเขาก็หา ป่า บรรยากาศร่มรื่น
โอ้โหลงโอ้ โหลงไปเลยเฮ้ย
ลงก็เห็นอะไร
เก็บเอาโลกจะเอาคู่อ๋อ
ไปที่แรกมือน่ะ โตขาวบ่ โอ้ย
เก็บเอา
หอมเลย สิเห็นจักโตเด้ มันตกเราบ่เห็นแล้วมันหก ฮะ โอ้ย บ่เห็นบ่เห็นไปสั่งอันนี้
เดจับกับในใบไม้
เบิ่งก่อน จับกำในใบไม้เลยใช่โอ้ยตัวน้อยๆเท่าปุ้งอันนี้ มันพอแต่แจ่วแล้วอันนี้ ตอนนี้มันก็ฮ้อนงามลงมาเนาะพี่น้อง กกจิกมันอยู่ในกกจิก เขาเอิ้นแมงแคงจิกเนาะ โอ้มันน้อยเลย
มันได้กินเฉย มันก็ได้
บ่มีต้นนี่ค่ะ นี่ดิ ฮะจับรุดมือรุดอย่างไปเบิดเลย โอ้โหต้องลุ่ม โอ้ย บ่เห็นยังดอกอันนี้ เห็นตัวเดียว
เมื่อเราครัว
โอ้ย ก็ได้สองตัวเขาเหรอ
สวัสดีพี่น้อง
ได้เห็นแล้วไม่แข็งขา นี่เลย
จะเป็นยังแค่ขาวเลยค่ะนะ
นี่เลย เดี๋ยวใช้มือไฟแดงนั้น ถิ่นนกขุบ่ถือมันไปใส่แล้ว ท่านในเบาะเป็นแมงแคงขาว ต้องลอกคราบก่อน ปีนเอาออกไปไกลๆดิ
มันคูลงโคมันหักตัวน้อย
คุลงแต่มันหัน โตน้อยแน่ละกา มันเด็ด และน้อยๆทองปุ้ง นี่อยู่หัดตัวน้อยๆ บ่ได้กินมันดอกอัน
มาพอดเนาะ
น้อยเพาะ บ่ได้มันน้อย จับก็ห้องบ่ม่วน
ตัวน้อยเนาะ
ไป
ไปต่ออ่อนดี
ฮ้อนอะไรพี่น้องเอ้ย ก็ได้มาแค่สี่หาโต พอแจวอยู่บ่ จะเรียกว่าสิจับใส่คุจับใส่ปาก ฮ้อน ไทยหุดก็ยังไม่ได้ไทย น้ำมันก็คือว่าซื้อมา สองหยกเลย สามหยกเลย
ไปใส่เบิดบ่ เปลืองบ่
จักไปใช้เบิด เฮาก็ไทยนาชามอันหนึ่งแล้วก็ไทยตะกร้าเบิดน้ำมันชามตุกบักไง
บอกว่า ซื้อมาตุ้นไว้บ่จัก
<laughs> ตอนนั้นก็
ยังบ่ได้ไถนาจักบาท
300,000 เขาขายให้ที่ละ300,000 300,000พี่น้อง เทื่อละ300,000 600,000 700,000 800,000ละเด้ ซื้อน้ำมัน
โอ้บัดสิเป็นล้านละ
เฮ็ดบ่ มันเน่า เฮ็ดมันเริ่มหยุดแล้วเนาะมันบ่ออกแล้ว
ต้นนี้มีบ่วะ
มีเห็นคาบมันอยู่ ไอ้ห้านกับล้าวต้นนั่นแหละแต่ว่ามันเดี่ยวแล้วขึ้นได้
ต้นนี้แม่มี
เออ มัน
ต้นนั่นก็มีอยู่เทิงเนาะ
มีต้นนั่นแหละหลายฮะ
บอก
คุลงเข้าอยู่
โอ้มันตายจ้ะ
แต่เราห้านบ่ได้ เดี่ยวโพด
ก็เหี่ยวลงมาเลย
เหนียวมันจะจั่นหมดจัก โอ้ยฮ้อนอะไรพี่น้อง
จะได้เสียผ้ากันได้บ้าง
จักแล้ว จักคือกันนะป้าขุลงมาหลายได้นี่ พี่น้อง
ลงก่อนรถ
เก็บก่อนพี่น้อง ขุลงมาสิหัวเขาบ่จักเหี่ยวใส่บุกพอแล้วอยู่ดอก นี่ กำลังลอก
โอ้
นี่
สบายดีครับ เอาไหมฮะกระโดด เห็นบ่
บ่เห็นบ่เห็น นี่บ่ เด้พี่น้อง
นะ เดี๋ยวเลย เอ๊ะ
สองโต ขี้เป็ดขี้เป็ด มาใส่ขุก่อน
แม่ผูก ขาวอยู่ อืม เอา โอ้
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อขุลงมาขาวอยู่นี่ ฮักทำพัวเขาบ่ มาพี่น้องเก็บแมงแคงนำกัน จะไปทางไหนบ่เลยกินนี่ยืนลงมานี่ บางคนนี่ค่ะแมงแคงข้อ แจ่วฮอด ชื่อฮอดคาบมันเป็นแจ่ว <laughs> เด้ ตกลงมาแล้วมันกระหมุนดูได้ ตัวอ้วนอ้วน ทั่วลงมาบอกลายโตนะคะเด้เฮ้ย
โอ้
โอ้ถือขู่
หัวตกลงมาจะแซว
เออเชียว มึงตัวจับหมอ เข้าไปตองเบิด เบิดแล้วบัดนี้ฮะ คือจะเถื่อสุดท้ายเลยหาแมงแคง เอาไปแจว
เด้
ขัวคือสิบ่ได้ขัวดอก มันน้อย มันดำลายนี่บ่ได้ยากนะพี่น้อง คดซื่อเนี่ยบุด แมงอันนี้
เจ้าคงจะอ่านแล้ว
เออ คนซื้อบุดทันได้ลายหาได้เงิน มาหันมีบ่ลายนี่เด้ มือมาเอาก็น้องแพ้วหาได้ลายอยู่
นี่คือ
ตุ้ยอะไรเนาะ โอ้ยหัวแจวอยู่ดอก ตำ
คือว่าคุลงมาแซวๆ
ผู้แก้วกับมันบ่เห็น
แซวๆกันวะ
นอกจากมันขึ้นพอ เฮิงๆจะมันก็ขึ้นนะ
มัน โอ้โหเขาบ่เห็นมัน เด้ตัวนี้ หาไปหามาพอเจอ
โตมัน โอ้มันมาจากไหนวะ เห็นแล้ว มัน กี้นี่มันลงเลยนี่บ่นี่ หญ้ามันลงเลยนี่ติ๊กกี้นี่ แต่พ่อมันยังเลาะขึ้นมาเลย โอ้เป็นวัดพี่น้องเอ้ย บ่เคยจนบ่หิวดอกได้กินข้าวดอกโรยเกลือ มีบ่เนาะระวังเด้อ ปุ๊บักสูงสูง พ่อแจวกับพ่อแล้ว พ่อหยวกเขาลงก็จะว่าได้ให้มันแข็ง
ได้ยัง
นี่ก่อน โอ้ยโอ้ยระวังมันตีง่ามาหาเจ้า <laughs> เฮ้ยโหด บ่มี คิดว่านะ มันคือซื่อๆ ไฟแก่ๆไปสิละมือนะเข้าอยู่ โอ้ย นั่น โตนลงมาผักอะไรไม่ยันเหยียบไม้ดอก
เหยียบเลย
เหยียบไม้แล้ว
ตัวนี้นะเอาไหม
แมงมุม เด้อมันอยู่ในใบ มันอยู่ในใบแก่มันคือแนวนี้พี่น้องค่ะ เวลาจับมันก็ร่วงลง แบบนี้
เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้เลย ดู มีแค่นี้
หายากแท้เนาะ
คิดว่าไม่ใช่ลายใช่หรอ
เบิ่งโชคที่ชิลาย เท่านี้แหละ แค่ ตอนตำก็จะมาคุลงมาอยู่
หลอกให้ขึ้นได้ป่ะเนี่ย
หลอกให้ขึ้นสูง สิบออกมาเบิ่งไกลๆขิมไกลเบิ่ง คือว่าเห็นคุอยู่นะ เบิ่งดูงาน มันมักลี่ เด้อ เพื่อสิเห็นเพิ่นปะ
เด้ นี่
เห็นไหมดีดี
นี่
กลิ่นมันหอมเลยพี่น้องเอ้ย แจ่วกินเนาะ ตำใช่ไหม
ตัวจะป้าจะมาเชื่อครับ ทำงาน
เด้งลึง ป่นขึ้นแมงดานี่แล้ว แต่ว่าบ่ได้อันแล้วแต่ผู้อยากขั่วก็ขั่วเนาะ ผู้บ่อยากขั่วก็ตำดิบ ตำดิบแล้วแซ่บ นี่อันนี้ นี่ตัวนี้ ตอนนี้เขาก็หั่นมันแข็งแล้ว เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ได้พอแจ่วอยู่เนาะ ได้พอตำ ตำหนึ่งอะไรว่าง่ายๆค่ะ มือก็แดงแดง ก็สิมือแล้วพี่น้องมันนี่ พอได้ตำเที่ยง ตำเอาข้าวเหนียวจ้ำ กลิ่นหอมๆ โอ้แซ่บผักมันยัง ก็โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิพอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เนาะพี่น้อง